พริกเผาใส่ นี่ค่ะเนาะ บึกหน้านะ อืม
สวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ครัวกาฬสินธุ์สิพายำข้าวปุ้นค่ะ อันนี้คือน้ำน้ำเชื่อมก่อนเนาะค่ะเนาะ น้ำเชื่อม ก็ใส่อันน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็ปลาร้าไปกวนด้วยกันเนาะค่ะเนาะใส่พริกค่ะพริกก็ตามใจพี่น้องจ้า ใส่หลายๆจ้า ใส่ชูรสค่ะ ใส่น้ำค่ะใส่เครื่องน้ำจะหอมจ้าใส่น้ำ ไปเลย ปรุงรสแซ่บแล้วก็ใส่ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องจ้า หอมไปก่อน หอมหอมตัวใส่พริกหอมหอมเกลือหน่อยหอมรวมหอมแดงเนาะ คนค่ะ สีสันจ้าหอม ตายซะเนาะอยู่แต่กับปุ่น ที่เป็นก้อยยังไงแล้วกันเนาะ หอมกับหัวเป็นท่าที่ได้บัดนี้เฮ้ยลูกหลานแซ่บแรงพี่น้องเอ้ยมาจ้าไปลาดใส่แซลมอนค่ะเด้อ ลาดใส่ปลาแซลมอนค่ะพี่น้องจ้ากินแกงปลาแซลมอนเนาะ ลาดไปเลย มาค่ะ ก้อยข้าวปุ้นราดปลาแซลมอนจ้า เมนูเด็ดแซ่บ ลองเบิ่งค่ะเขาจะกินใส่พริกเผานำค่ะ ค่ะมาแซ่บมานัวกับครัวกาฬสินธุ์
สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้าครัวกาฬสินธุ์อ้องฟองมาแล้วจ้ามาพบมาพ้อกันเช่นเคยพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้ข้อยก้อยข้าวปุ้นพี่น้องจ้า ก้อยข้าวปุ้นราดแซลมอนค่ะพี่น้อง <laughs> ผักบุ้งค่ะผักข่อยเนาะค่ะผักบุ้งเออแล้วก็อัน บักบวบฝรั่งค่ะ แล้วก็มีผักอีเลิศคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า ก่อนสิลงมือพี่น้องจ้าขอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์เด้อจ้าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ขอสิกลับไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะเด้อ ไปบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยทักเข้ามาใหม่ได้อีกพี่น้องจ้า ทุกบ้านให้มันครบเนาะค่ะพี่น้องเนาะรอๆท่าๆกันนี้เด้อจ้า บ่หลายจ้าได้กินกับขวดได้กินมักนาวน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำลายแตกสวดๆคือเก่าค่ะพี่น้องมาค่ะมา <laughs> มันแซ่บมานัวครัวกาฬสินธุ์พี่น้อง ก้อยข้าวปุ้นแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> กินกับแซลมอนเนาะนี่ แซลมอน เอาสิเนาะมา อืม ใส่บักพริกเผานำ แซ่บจ้ะแซ่บ ลองเฮ็ดสูตรข่อยได้พี่น้องบ่ต้องเอาไปคนใส่ กินจั่งซี้แซ่บ อืม อืม คือแบบ กินง่ายๆจ้ะปลาแซลมอน อืมเราลืมเอาช้อนมาซดน้ำมันเนาะพี่น้อง เอาช้อนมาซดน้ำ อืม สุดยอด อืม ไปเอาช้อนมาซดน้ำมันก้อยข้าวปุ้นพี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะ อืม หอมข้าวคั่วหอมอิหยังไหมพี่น้อง ก็ ข้อยมักกินใส่พริกเผาค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเด้อค่ะ อืม เลิศ อืม ก้อยข้าวปุ้นแซ่บ ไปเด้อ เลิศ ไม่น่าว่าค่ะแซ่บไหมหรอ เนื้อน้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกน้ำ ก้อยก่อย อืม เบิดอย่างแซ่บ พริกเผาใส่ บวบ หวาน ผู้ใดบ่เคยกินดิบลองมึงค่ะหวาน คือบักม่วงเหี่ยวบ้านเฮา ผู้ใดมักกินดิบ อืมก็มีหยังกับพี่น้อง หวาน สดน้ำแบบ อืม เดี๋ยว กระเทียมปลา กินแต่บักพริกเผาก็แซ่บพี่น้องปลาแซลมอน ดูหน้าแบบนี้ อืม สุดยอดครัวกาฬสินธุ์พี่น้องกิน กินได้แซ่บกินได้อุบาทพร้อมพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยกินบ่สุภาพเลยพี่น้อง มันต้องกินจั่งซี้จ้ะมันจั่งแซ่บ เฮ็ดให้คนอยากกินนำพี่น้องเอ้ย อืมอืม เอาผักใส่บ่ อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เผ็ดบ่พอเด้อข้อยพริกเผาลงอีก <laughs> หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว หิมะตกพี่น้อง คนน้อยกินข้าวกับพ่อพี่น้อง พ่อหยุดงานสี่มื้อละ อืมต้องบอกเนาะ ยั่วๆค่ะ แซลมอน กินน้ำก้อยข้าวปุ้น ใส่ปลาแดกนัวๆ แซลมอนใส่พริกเผา สุดยอด โอ้แซ่บหลาย <laughs> คำสุดท้ายพี่น้อง อืม <laughs> แล้ว บ่ไหวแล้วพี่น้องซดน้ำเอาละพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วจ้าเกลี้ยงถาดแล้วค่ะเหลือแต่บักพริก บักถั่วบักเปียบักนาวนิดๆหน่อยๆพี่น้องจ๋าข้อยบ่อยากซดหลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> ท้องพัง <laughs> แต่ว่าแซ่บแซ่บอยู่คือเก่าเลยพี่น้องจ๋า <laughs> เอาละจ้ะพี่น้องมาคลิปนี้เนาะจ้าครัวกาฬสินธุ์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เข้ามาเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์ขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับไปเยี่ยมทุกบ้านเลยค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า